สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆช่องสาระดี TV ทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่ ยูทูบเบอร์ช่องเพื่อนเกษตร Channel นะครับที่มีผู้ติดตาม
เกษตร
100,000 Subscribe แล้วนะครับติดตามได้ครับอันนี้คือช่องที่สาระด้านเกษตรนี่เพียบเลยนะครับ
แต่มากกว่าเราด้วยนะครับ <laughs> เยอะเลย
เห็นไหมครับก็คือพี่ชินให้ กล้วย น้ำว้าพันธุ์พระเทพนะครับพันธุ์พระราชทานเนี่ยมาให้พ่อปลูกนะครับก็เริ่มจะปลูกต้นนี้เป็นต้นแรกนะครับ
เพื่อน
อันนี้พี่ชินก็ขายด้วยใช่ไหมครับ
ไม่เอาครับผมชื่อเพื่อน
ก็มีจำหน่ายมีพันธุ์จำหน่ายนะครับก็มี
อ๋อ
เพื่อนๆหลายท่านนะครับก็สอบถามมาว่ามีพันธุ์จำหน่ายไหมนะครับแล้วก็มีจำหน่ายให้แล้วนะครับอันนี้ผมเอามาปลูกเมื่อ ประมาณไม่แน่ใจนะประมาณพฤษภามิถุนา ใช่ไหม
น่าจะ
ประมาณนั้น
พฤษภาครับ
ประมาณพฤษภามาปลูก 4ต้นนะครับ
ครับผม
ให้พ่อมา
เรียงกันเลย
1 2
ปลูกไว้ที่สวนโคกหนองนา
นะครับ
จาก4ต้นตอนเนี้ย
ลองสิ
เห็นว่าเอาไปขยายพันธุ์ได้แล้วประมาณ 30-40 หน่อแล้วนะครับ
30 ได้ถึงครับหนุ่ม
เพราะว่าตอนที่เราปลูกเนี่ย
กล้วยเรา
วิธีที่เราปลูกคืออยากจะให้มันได้หน่อมากเราก็ขุดหลุมไม่ต้องลึกนะครับไม่ต้องลึก
ยังมัน
ปลูกไว้ตื้นๆพอปลูกไว้ตื้นๆเนี่ยมันจะมี หน่อแทงออกมาได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็แทงออกมาได้เยอะ
ประมาณกี่เซนครับพี่ชิน
เราก็จะ ประมาณกี่เซนประมาณเลยหัวเง่าที่เป็นดำๆมันนิดหน่อยแค่นั้นอ่ะมาดูต้นเนี้ย
ครับ
มาดูตัวอย่าง เนี่ยอย่างต้นนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยถ้า ต้นเนี้ยสมบูรณ์มากนะครับความสูงอยู่ประมาณสัก2 เมตร 20 เซนโดยประมาณ สมบูรณ์มากไอ้ที่สางใบที่พ่อเขาสางใบทิ้งเพราะว่า เวลาเดินอ่ะมันจะอยู่ระดับ หัวเราเวลาเดินผ่านเส้นทางเนี้ยมันจะเกะกะนะครับก็เลยสางออกหน่อย
นี่ครับ
ทีนี้มันก็เลยดูเหมือนใบมีนิดหน่อยนะครับทีนี้มาดูว่าต้นเนี้ยเราปลูกโดยปลูกที่มันไม่ลึกนะครับจะเห็นว่ามันอยู่ตื้นๆเนี่ยอยู่
ผมมาเอาไปมัดข้าวต้ม
กับโคน
ตื้นๆเห็นไหมโคนต้นเหมือนโคนจะค่อนข้างจะลอยนิดหนึ่ง เราปลูกเพื่อเอาหน่อพันธุ์ไปขยาย ต้นเนี้ยประมาณเอาไปขยายประมาณ10หน่อได้นะครับ10 หน่อได้ต้นเนี้ยต้นเดียวนะครับต้นเดียวขยายได้ประมาณ10หน่อ
10หน่อได้นะครับ
ทีเนี้ยข้อเสียของมันคือ เวลามันออกเครือเนี่ยมันจะล้มง่ายแล้วก็ต้องหาไม้มาค้ำหน่อย เพราะว่าเราปลูก มันตื้นแล้วทีเนี้ยอายุในการอยู่ของต้นเนี้ย ของกอเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องขุดแล้วก็ปลูกใหม่ประมาณสัก2ปีแต่ถ้าเราปลูกลึกๆสักประมาณศอกหนึ่ง ขุดลึกๆมันก็จะอยู่ประมาณ 4-5 ปีเราก็ไม่ต้องปลูกบ่อย นะครับถ้าเราปลูกลึกเราจะได้หน่อพันธุ์น้อยแล้วก็ ข้อเสียคือเราจะต้องปลูกบ่อยหน่อย แต่ข้อดีคือเราจะได้หน่อพันธุ์เนี่ยไปขยายได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
อืม
นี่ครับ
นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้เอาไปขยายหน่อหลายหน่อแล้วนะครับ
ประมาณพฤษภาปลูกพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
ตอนนี้
โอ้ตอนนี้ตุลาเนาะก็ประมาณ6เดือนแล้วนะครับ
6 เดือนครับ
6เดือนขยายพันธุ์ต้นหนึ่งเนี่ยขยายพันธุ์ได้แล้ว10หน่อถือว่าเยอะมากนะครับ อีกประมาณสัก6เดือนนะครับพฤษภาในปีหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่า ออกเครือ
อืม
น่าจะดกยาวนะครับยาวตั้งแต่ นู่นลงมาเนี่ยถึงเกือบถึงพื้นเลยนะครับถ้าต้นสวยงามลักษณะแบบนี้
นี่นะคะหน่อดูต้นนี้
ไปดูหน่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับหน่อเยอะมากนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ
เดี๋ยวขึ้นช่องไว้ให้ตรงมุม
ครับแล้วพี่ชินครับไอ้ หน่อนี่กี่เดือนครับเราถึงแยกได้
ก็เนี่ยครับประมาณเนี่ยบางทีคำว่ากี่เดือนส่วนใหญ่เนาะ ประมาณสัก2เดือนถึง3เดือนก็สามารถแยกหน่อได้แล้วนะครับหรือว่า4เดือนก็แยกหน่อได้
อืมครับ แต่ต้นก็ต้องประมาณนี้ใช่ไหมครับถ้าสองสามเดือน
ครับต้นประมาณนี้สามารถแยกได้แล้วนะครับประมาณนี้ก็แยกได้แล้วแต่ถ้าถามว่าต้น หน่อเล็กอย่างเงี้ยมันแยกได้ไหมก็แยกได้เหมือนกันเพียงแค่ว่าเวลาเราไปปลูกอ่ะมันจะเจริญเติบโตค่อนข้าง ช้าหน่อยนะครับถ้าเราเอาหน่อใหญ่ไปปลูกมันก็จะเติบโตได้เร็วขึ้นทีเนี้ยปุ๋ยที่เราจะใส่เพื่อให้หน่อมันแตกออกมาดีแล้วก็หน่อเยอะ
อืมครับ
ก็ใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับใช้ปุ๋ยยูเรียสักกำหนึ่งโรยรอบๆโคนต้น ปุ๋ยยูเรีย15วัน
ครับ
ครั้งหนึ่งสักกำหนึ่งต่อครั้ง
ครับผม
เป็นระยะบ่อยๆเราก็จะได้หน่อไปขยายได้เร็วแล้วก็ได้เยอะนะครับ นี่นะครับ พันธุ์นี้เนี่ยผมลองเอาไปปลูกไว้แล้วนะครับที่คันนาผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอลง หลายครั้งนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยพายุเข้ามานะพายุเข้ามาน้ำท่วมก็ประมาณเกือบเดือน ต้นก็ไม่เป็นไรนะครับต้นนี้ถือว่าโอเคเป็นต้นที่ ทนต่อน้ำท่วมได้
อืม
ก็ถ้าคุณผู้ชมอยาก จะไปดูคลิปก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่ามันมีคลิปวิดีโอผมทำให้ดูตั้งแต่วิธีการปลูกนะครับ
เกี่ยวกับกล้วยทุกอย่างเลยนะคะของพี่ชิน
ครับเกี่ยวกับกล้วยตั้งแต่วิธีการปลูกการดูแลรักษานะครับ
กล้วยพันธุ์นี้ครับ
ก็ปลูกในคันนามันอาจจะไม่สวยมากเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างอยู่ไกลน้ำนะครับ
อืม
แต่ก็ถือว่าให้ผลผลิตดี
ใบก็หนา
นี่ครับสวยงามนะครับปลูกไว้บ้านสวนดูครับ
สวยค่ะนี่เรียงลำดับกันเลย
สวยงาม
ก็คือเราปลูกตามทางกันหมดแล้วนะครับ ก็เอาหน่อพวกนี้ไปขยายนะครับ
ครับ
แล้วก็รอบอ่างนะครับ รอบสระ
ไปดู
ใหญ่หลังบ้าน
เนี่ย
เดี๋ยวไปดูกัน
ไปค่ะ
พาไปดูหน่อยครับ
คุณเจ้าถิ่นเห็ดเผาะ ลุกลุก ทำไมไม่ไปทางนู้นอ่ะ เดินยากครับ ไอ้ฉันไม่บุกป่าเลยอ่ะ ผมชอบ โอ้ยค่ะไปค่ะคุณใช้ตัวนี้ในการกด ลงเลยมาจ้า ลงเลยครับนี่ครับ นี่หอยเชอรี่
ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือ กล้วยน้ำว้าพันธุ์พระเทพนะครับที่เราแยกหน่อออกจาก4ต้นเมื่อกี้นะครับก็ปลูกที่
นะครับ
ขอบสระนะครับทำเป็นขั้นบันไดแล้วก็ปลูกกล้วย นะครับไปถึงนู่นแล้วครับเดี๋ยวถ้าหน่อขยายเพิ่มอีกเราก็จะปลูกจนอ้อมเลยนะครับ
ก็เสริมนิดหน่อยนะครับกล้วยพันธุ์นี้ก็จะชอบดินแบบดินลักษณะแบบว่าดินร่วนปนดินเหนียวแล้วก็มีก้อนกรวดหน่อยอย่างเงี้ย ลักษณะเหนียวๆลื่นๆหน่อยเนี่ยกล้วยพันธุ์นี้จะชอบมากแล้วก็จะ
อืม
สวยงาม สวยงามมากนะครับ
นี่ครับ
แต่ถ้าถามว่าปลูกในดินทรายดินอื่นได้ไหมก็ปลูกได้นะครับ
แต่ของเรานี่ออกจะออกทรายด้วยซ้ำนะครับ
แต่ถ้าเป็นปนดินเหนียวกับก้อนกรวดหน่อยเนี่ยจะดีมากมันจะชอบนะครับ
อืม
เอาเสียงไปนู่นแล้ว
โอเคครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่ชินนะครับ
หมด
ช่องเพื่อน
ช่องเพื่อน
หมด
เกษตร
เกษตร
หมดหมดหมด
Channel นะครับก็ขอขอบคุณพี่ชินมากนะครับ
หมด
ขอบคุณครับ
ก็เพื่อนๆหาก
สวัสดีครับ
ชอบคลิปเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องสาระดี TV นะครับวันนี้ก็พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แบบน้องมดเข้าไปเต็มๆเลย
อ่ะพี่ชินฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากช่องไหนครับ
ฝากช่องเพื่อนเกษตร
ช่องไหนนะ
<laughs> ลืมช่าง
อ๋อนะครับยังไงก็คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูช่องเพื่อนเกษตรได้นะครับผมก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกษตรเริ่มจากการชอบเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำขึ้นมาแล้วก็ไปเจอสวนไหนผมก็เข้าไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยนะครับแล้วก็ฝากช่องของ น้องของคุณครูชาด้วยนะครับช่องสาระดี TV นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ทีวี
มดมด เป็นเสือ เป็นเสือชีต้า
คลองด่างเขาทำอะไรอะคะ
เขาเป็นเสือชีต้าครับผมเขาวิ่งเร็วมาก
เฮ้ยแสงมา
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก
โอเคดี
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับผม นี่ก็คือสะพานของเรา และก็น้ำก็เกือบท่วมเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยังไม่ท่วมนะครับ
มาเดินสะพานโชว์หน่อยครับความแข็งแรง
อู้ข้าวก็จะล้มอยู่นี่
ข้าวนี่ก็จะล้ม
ทำไมถึงล้มกับล้ม
รวง
ฝนตกเยอะ
มันหนักนะครับ
เดินเท่ๆครับเดินเท่ๆครับ
มันงามหลาย
ตึ๊ด <laughs> เดินกลับมา
เครียดเครียดเครียด คนเครียด
มะนาวลง
ตึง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  เล่นน้ำดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวผมพาไปดูเขียด ผมเจอเขียดตามมา ผมเจอเขียดอยู่แถวๆนี้นะ ผม ที่ผมจำได้ อยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปดูมันเบอรี่ไหมออกยังเข้ากลุ่มชอบกินเนี่ย
ดูครับเด็ก เด็กนักเลงครับ FC ครับนี่คือท่าแท้ของเขาครับ
อืม